สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผ้าฝ้ายทอมือนะครับเป็นอย่างไรนะครับผ้าฝ้ายทอมือนะครับเป็นผ้าที่ทอผลิตจากผ้าฝ้ายพันธุ์พื้นเมืองนะครับมีอยู่2สายพันธุ์นะครับคือผ้าฝ้ายสีขาวและผ้าฝ้ายสีตุ่นครับหรือสีเนื้อนั่นเองนะครับเป็นผ้าฝ้ายที่มีคุณลักษณะนะครับพิเศษนะครับคือมีเส้นใยที่นุ่มและเหนียวนะครับโดยเฉพาะเส้นสีตุ่นนะครับนั้นมีสีเป็นธรรมชาติที่งดงามอยู่แล้วนะครับผ้าฝ้ายทอมือนะครับนอกจากใช้สีตามธรรมชาติแล้วยังนิยมย้อมเส้นสีด้วยสีธรรมชาติตามวิธีการย้อมแบบโบราณด้วยนะครับโดยใช้สีที่ได้จากการต้นไม้และสมุนไพรต่างๆนะครับทำให้ได้ผ้าที่มีประสานนะครับกลมกลืนกันอย่างนุ่มนวลนะครับไม่ฉูดฉาดเหมือนผ้าที่ย้อมด้วยสีวิทยาศาสตร์นะครับในปัจจุบันคนไทยให้ความสำคัญกับภูมิปัญญานะครับหรือภูมิชาวบ้านนะครับมากขึ้นนะครับหันมาบริโภคสินค้าไทยนะครับนิยมแต่งกายด้วยผ้าไทยใช้ผลิตที่ทำมาจากผ้าทอมือในโครงการส่งเสริมอาชีพต่างๆนะครับหรือในศิลปวัฒนธรรมด้านต่างๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะผ้าทอมือของไทยนะครับที่มีเทคนิคการทอลวดลายที่มีความสวยงามอยู่แล้วนะครับเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นต่างๆนะครับมีเสน่ห์ในตัวเองเป็นการสร้างสีสันให้กับงานฝีมือของไทยนะครับเลือกซื้อหาได้ง่ายนะครับไม่น้อยไปกว่าผ้าทอในระบบอุตสาหกรรมด้วยนะครับ